คนเก่งของดีศรีวานรอำเภอวานรนิวาสนะครับ ดีจะต้องจัดขบวนแห่ครับทำยังไงให้ข้าวราคาตันละ 40,000 กลายเป็นตันละ 200,000 ได้ มาดูขั้นตอนกระบวนการต่างๆในวิดีโอนี้กันเลยครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ไปที่บ้านกุดจิกอำเภอวานรเหมือนกันครับ แปรรูปข้าวเป็นข้าวฮางที่ดีต่อผู้บริโภคนะครับ ไม่ใส่สีเลย ขายได้ตันละ 90,000 นะครับ
ย้อมไม่ย้อมแม่
ไม่ย้อมข้าวนี้เกิดจากต้นธรรมชาติเลย
ไม่ย้อม สีอย่างนี้เลยเนาะ
มาวันนี้มาดูว่าตันละ 200,000 มีเรื่องราวเป็นมาอย่างไรบ้าง เริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยครับ การเพิ่มมูลค่าต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือมีนวัตกรรมครับ แต่เป็นนวัตกรรมท้องถิ่นชาวบ้านนะครับ นี่ครับหุ่นยนต์ของเมืองไทย อีกทั้งต้องขอบคุณภาครัฐนะครับ เป็นแห่งเดียวครับที่จัดงานข้าวเม่าเป็นเทศกาลประจำปีต่อเนื่องมาหลายปีแล้วนะครับ ทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ว่านายอำเภอส่งเสริมกันอย่างเต็มที่ครับ ผมช่วยจัดทำเพจนะครับ แค่ 2 วันแรกครับ มีข้าราชการเข้ามากดไลค์กดติดตาม แล้วก็รองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ของมหาวิทยาลัยก็เข้ามากดไลค์ครับ รวมทั้งชาวบ้านกลุ่มแม่บ้านประธานกลุ่มทุกคนครับร่วมไม้ร่วมมือกันอย่างยอดเยี่ยมเลยครับ เริ่มต้นมาจากความรักความสามัคคีของทุกคนทุกชุมชนที่วานรนิวาสครับ ขั้นตอนแรกเริ่มตั้งแต่ตี 4ครับ ตอนนี้เกือบตี 5แล้ว ใครอยากทำข้าวเม่าเป็นมาดูเลยครับ วันนี้อาจารย์แดงจะพาไปดูทุกขั้นตอนครับ
ใครจะรู้นะครับพ่อเนาะ ปานมักลักเข่าเนาะ <laughs> เกี่ยวเช้าเพราะอะไรพ่ออันนี้
เกี่ยวแบบว่า มันมีน้ำหมอกแค่น้อยนะครับ
อีหลีบ่ครับ มันจะลงโตบ่
ลงสู่ของมัน
เห็นบางเทื่อบอกว่าเกี่ยวตั้งแต่ตี 2บ่
ตี 2 ครึ่งผมลุกแล้วเกี่ยวแล้ว
ได้มาอยู่ร่วมในบรรยากาศยามเช้าสดชื่นมากๆเลยนะครับ มีคนบอกว่าข้าวเม่าบ้านคอนศรีนี่เป็นอีกหนึ่งในหมู่บ้านที่ไม่ใส่สีใดๆแต่งเติมเลยนะครับ เป็นสีของข้าวเม่าแท้ๆ วันนี้ครับผมจะจับตาดูและติดตามทุกขั้นตอนเลยครับว่ามีการทำอย่างไรบ้างและใส่อะไรปลอมปนไปหรือเปล่า คุณพ่อบุญมาและคุณแม่ยวนใจจะสาธิตและพาชมทุกขั้นตอนครับ
กลับบ้านครับ
ขั้นตอนต่อไปคืออะไรครับ ข้าว
เอาไปนี่ไปเฮ็ดปั่นเอาในออกครับอันนี้
อะไรออก อ๋อ ปั่นเนาะ เอาเดี๋ยวเบิ่งการปั่นนะครับเนาะ ปั่นขั่วครับผม เอาละครับ เดี๋ยวตามไปเบิ่งการปั่นนะครับแม่เด้อ
จ้า
เอา
ขั้นตอนที่2กันครับ ขั้นตอนนี้เรียกว่าการปั่นข้าวนะครับ ถ้าผมพากผิดพากถูกต้องขออภัยครับ เสียงค่อนข้างดังแล้วก็แม้จะดูเรื่องราวการทำข้าวเม่ามาหลายหมู่บ้านแล้วนะครับ แต่ที่บ้านคอนศรีแห่งนี้ครับ ต้องขอขอบพระคุณ คุณพ่อบุญมาและคุณแม่ยวนใจครับ ที่เปิดเผยให้อาจารย์แดงได้เห็น ติดตามดูทุกขั้นตอนครับ ดูครับ มีทั้งกระมังดำกระมังน้ำเงินกระมังเขียว และวิธีการที่ละเอียดเอาใจใส่อย่างมากๆครับ นี่คือความตั้งใจของชาวบ้านคอนศรีครับ
มาช้าอยู่ที่กระบวนการ
กระบวนการมาสายมือ
ฟาดบ่
ปั่นปั่น
ปั่นเนาะอันนี้ปั่นเนาะ
ปั่นเอาเม็ดออกครับมันมาสายมือปั่น
กระบวนการปั่นนะครับ อันนี้ ไม่ได้ฟาด <laughs> เพราะว่าไม่มีอะไรฟาด
บ่ได้นั่นเขาคือตอนเขาห้องนั่นเด้
ครับ
ขั้นตอนต่อไปถือเป็นของแถมแล้วกันนะครับ ในการทำความสะอาดกระทะแล้วก็ก่อไฟ คิดว่าคงไม่มีอะไรยากใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วขั้นตอนนี้ครับเป็นเรื่องยากพอสมควรเลย ถ้าเราใส่ฟืนผิดชนิดนะครับ ใช้ไม้ประดู่ควันก็จะแสบตาหรือใช้ไม้ยูคา ควันก็จะมากนะครับ คุณพ่อคุณแม่ต้องหาไม้แดงแล้วก็ไม้ที่เหมาะในการที่จะนำมาเป็นฟืนด้วยครับ มีรายละเอียดตรงนี้อีกเหมือนกันครับ ไปดูขั้นตอนต่อไปครับ
โอ้ยข้าวลีบ ข้าวรีบนะฮะไม่ใช่ข้าวรีบ เอาครับพ่อ
ขั้นตอนที่3จริงๆเนี่ยเป็นขั้นตอนที่ต้องบอกเลยครับ ผมดูเองก็ ต้องเสียดายมากๆเลยครับ รู้สึกเสียดายข้าวที่ลีบ ถ้าเราทำนาดำจะได้ข้าวดีกว่านี้ แต่ก็ต้องเสียค่าแรงในการดำ ชาวนาต้องทิ้งข้าวตรงนี้ไปเยอะเลย ถ้าใครดูแลดีก็จะได้ข้าวมาก ถ้าใครดูแลไม่ดีตรงนี้ข้าวก็จะหายไปเยอะ ใจหายเหมือนกันครับ ตักข้าวทิ้ง แต่ก็เป็นการล้างทำความสะอาด ให้มีความสะอาดมากยิ่งขึ้นก่อนนำข้าวไปเข้ากระทะไฟร้อนๆครับ
เอาน้ำใส่กันนี่ป่ะแม่หรือใส่อีก
ใส่อีกนิดนึง
คือมันแห้งหมดแล้วครับ
ขั้นตอนคั่วข้าวเม่าครับ อันนี้แม่ทำอะไรเนี่ยอันนี้คืออะไรแม่ขอดูหน่อย
อันคั่วขวดข้าวเม่าจ้ะอันนี้ก็เขาห่อยางก่อนเนาะ
<laughs> เอาจกหน่อยวะ
จกหน่อย
<laughs> จกหน่อยจอบ
กระทะกวดข้าวเม่า
<laughs> มีแต่ของคักๆแล้วใส่ทั้ง บักจก คั่ว
อุปกรณ์ต้องเตรียมไว้
<laughs> ครับผม เพื่อสิแห้งชั่วโมงหนึ่งเนาะกลัว
เออชั่วโมงกว่าพุ่นน่ะ
แต่ต้องซิมเบิ่งเนาะแม่
จ้ะ
อันนี้ครับเด้อ
ต้อง เบิ่งหมุนเบิ่งว่ามันสุกบ่ถ้าบ่สุกเราก็เติมน้ำ
แม่ติ๊กบ่ได้กินข้าวช่วงนี้ต้องนั่งเฝ้าอยู่ที่หรือเปล่า
จ้ะนั่งเฝ้าจั่งซี้แหละจนกว่าข้าวเม่าแล้ว
ยืนเฝ้าเนาะ โอ้
กว่าข้าวเม่าแล้วจั่งได้กิน
หนีบ่ได้เลยครับ
หนีบ่ได้
บ่ให้ผมเฝ้าบ่ได้บ่เครื่องบ่ให้เครื่องออโต้บ่ได้ นี่ได้เครื่องหมุนอยู่บ่ได้บ่
หมุนอยู่หั้นแหล้ว
<laughs>
เราต้องเบิ่งข้าวเม่าเราแหล้วย้านข้าวเม่าเราบ่สุก
ขั้นตอนที่ 4 กินเวลายาวนานมากครับ ผมอยู่ตลอดเวลานะครับ นั่งเฝ้าเลยครับ ไม่เห็นคุณพ่อคุณแม่ได้พักผ่อนกันเลย ยืนอยู่หน้าเครื่อง ยืนอยู่หน้าเตา ทำงานตลอดเวลาครับ ใครคิดจะทำข้าวเม่าแข่งคิดได้เลยครับ คิดแล้วคิดอีกหลายๆรอบเลยครับ ไม่ใช่เรื่องง่าย อุดหนุนดีกว่าครับ ไลน์โดยตรงของพ่อบุญมาคือไลน์นี้นะครับ ถ้าเกิดของหมดก็ยังมีบริการแช่แข็งที่รวมจากสมาชิกทุกๆคนในกลุ่มด้วยนะครับ ถ้าเกิดชาวบ้านติดต่อช้า หรือติดต่อไม่ทันใจต้องขออภัยนะครับ เป็นชาวบ้านครับ และไลน์นี้เป็นไลน์ของคุณแม่ยวนใจ สมาชิกทุกๆคนในกลุ่มนะครับ ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันดีมากครับ ผมเพียงแค่นำตัวอย่างของสองท่านนี้มาให้ดูนะครับ ท่านอื่นๆก็จะทยอยลงในเพจ ที่เป็นเพจของข้าวเม่าบ้านคอนศรีวานรนิวาสนะครับ ใครดูแล้วเนี่ยอยากเป็นกำลังใจถ้าไม่ได้ซื้อก็กดไลค์กดแชร์ Facebook Fanpage ให้ด้วยนะครับ แค่นี้ก็ขอบพระคุณมากๆเลยครับ และพร้อมกันนี้ในเวลาเดียวกันอีกหนึ่งครัวเรือนครับ เป็นครอบครัวของคุณดาวทองและคุณทองสาก็กำลังทำข้าวเม่าอยู่นะครับ เป็นข้าวเม่าได้รับรางวัลด้วยนะครับที่นี่ เป็นหมู่บ้านที่เข้มแข็งน่าชื่นชมมากๆ มาดูเรื่องราวกระบวนการขั้นตอนที่ 5 กันต่อเลยครับ
ผึ่ง
ผึ่งให้มันให้ความ
ให้มันเย็น เย็นยังตำได้
อันนี้สากข้าวเม่าโดยเฉพาะเนาะ
จ้า สากข้าวเม่าโดยเฉพาะ
ผมนึกว่าจะเอาไปตำเลยอ๋อ
ตำบ่ได้ละ
ตำขึ้นเป็นก้อนเลย
ข้าวพม่า วันนี้สี่รอบเนาะ สี่รอบวันนี้ อันนี้รอบที่สอง
การตำบวกกับเข้าเครื่องแยกกาก ซึ่งก็คือแกลบและลำนะครับ รวมกันเป็นหนึ่งรอบ ต้องทำแบบนี้ครับตำแล้วก็เข้าเครื่องแยกถึง 4 รอบในวันนี้ ผมไม่เห็นการเจือปนสีหรือใบไม้ใบอะไรเลยนะครับ เป็นข้าวเม่าล้วนๆครับ เครื่องแยกกาก แยกแกลบแล้วก็รำออกไปครับ เพื่อให้ข้าวเม่าเราสวย พอดีนะครับ ช่วงนี้ก็อาจารย์ต้อยนะครับ ก็เข้ามาเยี่ยมชมวิธีการแล้วก็ชิมด้วยครับ ถือว่าผ่านนะครับ นี่คือข้าวเม่าแท้ๆบ้านคอนศรีครับ หลังจากนั้นคุณแม่มารานะครับ ประธานกลุ่มก็เข้ามาช่วยอีก และอีกหลายๆคนครับ มาช่วยกันอย่างน่ารักร่วมมือร่วมใจกันนะครับ นี่คือข้าวเม่าผลผลิต ข้าวอินทรีย์ไม่มีสีเจือปนที่บ้านคอนศรีตำบลคอนสวรรค์ อำเภอวานรนิวาสอย่าลืมอุดหนุนกันนะครับ แล้วก็มีอีกสิ่งหนึ่งที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ ไม่เคยสังเกตด้วยครับ ก็คือกระด้งที่เราเห็นกลมๆนะครับ แต่ที่นี่แตกต่างกันไป
อ๋อ นี่เหรอ
เนี่ยค่ะ
อ๋อ เพิ่งสังเกตรูปไข่ไก่เนาะ
ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะว่าเป็นภูมิปัญญาของที่นี่ค่ะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วแม่เนาะ อ๋อ
เสร็จแล้ว
และขั้นตอนการแพ็คในห้องบรรจุผลิตภัณฑ์ครับ
อาจารย์ต้นบอกว่าถ่ายสาวโรงงาน หาสาวโรงงานอยู่ <laughs> มิตรแม่ใหญ่โรงงาน อ๋อ มีสาวโรงงานหนึ่งคน <laughs> เชิญจ้า เท่าไหร่จ้า 958 958
หมดเลย
บรรจุ 1,000 กรัมหรือ 1 กิโลนะครับ ข้าวเม่าสดแพ็คนี้ทำวันนี้ครับ อาจารย์แดงมาอุดหนุนถึงที่ราคาเต็มราคาจริงครับ กิโลละ 200 บาท ต้องขอบพระคุณนะครับ ทางคุณพ่อคุณแม่ที่ทำอย่างปราณีตและเปิดเผยขั้นตอนทุกขั้นตอนรวมถึงขั้นตอนที่ 8 ครับ ขั้นตอนการบรรจุแพ็คให้เรียบร้อย มาอุดหนุนกันได้นะครับ ข้าวเม่าของดีบ้านคอนศรีครับ เนื่องจากข้าวเม่าส่วนใหญ่ที่บ้านคอนศรีเป็นข้าวนาปีนะครับ แต่ก็มีข้าวเม่าแช่แข็งไว้บริการ ข้าวเม่าในตู้แช่แข็งเนี่ยมูลค่านับแสนเลยครับ ต้องขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่อุดหนุนทำให้ข้าวในตู้แช่แข็งเนี่ยไม่เคยเก็บไว้ได้นานเลยครับ แถมพิเศษอีกหนึ่งขั้นตอนครับ เพราะว่าเราไม่ได้พูดถึงการดำนาและการปลูกข้าวเลย จึงจะขอแนะนำสายพันธุ์ข้าวครับ
นางดาว สุเชียงซะค่ะ บ้านคอนศรี ตำบลคอนสวรรค์ อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนครค่ะ
อยากรู้ว่าข้าวเม่าที่เนี่ยมีสายพันธุ์อะไรบ้างครับ
ข้าวเตี้ยขาว ข้าวสายฝน ข้าวดอแดง ข้าวขี้ควาย ข้าวหางนาค แล้วก็ข้าวกอขอ หอมจันทร์ แล้วก็ข้าวพม่าค่ะ
แปดสายพันธุ์นะเป็นข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียวจ๊ะ
ค่ะ ข้าวเหนียวค่ะ
โอ้โห ครับ ขอบคุณมากๆ นะครับผม ค่ะ สวัสดีครับ แม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ในมือคืออะไรครับ
ข้าวเม่าหวานบ้านคอนศรีค่ะ
โอ้ ข้าวเม่าหวานเลยนะครับผม เอ๊ะ มีสองไซส์ แม่ขายยังไงครับเนี่ย
ขายกิโลละ 200 ค่ะ
200 รวมส่งหรือยัง
ไม่รวมค่าส่งค่ะ
โอเค แต่มาถึงที่ก็ว่ากันเนาะถ้าถึงที่นะ
ค่ะ ถ้ามาถึงที่ก็
แล้วถุงเล็กๆ เท่าไหร่จ๊ะ
ถุงละเล็ก ถุงละ 100 ค่ะ
หนักเท่าไหร่ครับแม่
ครึ่งกิโลค่ะ
ครึ่งกิโลนะครับ ค่ะ ข้าวเม่าหวานบ้านคอนศรีเป็นข้าวอินทรีย์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ข้าวอินทรีย์ โอเคนะครับผม ขอบคุณมากครับแม่ครับ สวัสดีครับ
และสุดยอดของดีนะครับ คือการแปรรูปต่อยอดเพิ่มมูลค่าให้ข้าวตันละ 200,000 กลายเป็น 300,000 400,000 ในอนาคตครับ ตอนนี้ล่าสุดกาแฟข้าวเม่างาดำมีขายแล้วนะครับ ที่ Facebook Fanpage ยุวชนอาสาข้าวเม่าบ้านคอนศรี และล่าสุดยังมีข่าวแว่วๆ นะครับ ว่าจะมีคุกกี้พร้อมกับไบโอข้าวเม่าและของดีอีกหลากหลายอย่างครับ ติดตามได้เลยครับ ยุวชนอาสาข้าวเม่าบ้านคอนศรี PobDC ขอขอบพระคุณทีมงานบ้านคอนศรีและผู้เกี่ยวข้องทุกๆ ท่านเป็นอย่างสูงนะครับ ข้าวเม่าบ้านคอนศรีของดีวานรนิวาส ขอบพระคุณทุกวิว ทุกไลค์ ซับสไครบ์ครับ สวัสดีครับ
PobDC ภูพาน Online Business Development Center ศูนย์พัฒนาธุรกิจออนไลน์ภูพาน